สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมประจำเดือนตุลาคมนี้กันนะครับว่าชาวลัคนาราศีกุมนั้นจะมีดวงชะตาในเรื่องต่างๆอย่างไรบ้างนะครับเราจะมาเริ่มจากตัวตนวาสนาของชาวลัคนาราศีกุมกันก่อนเลยนะครับในเดือนตุลาคมนี้คุณได้ไพ่พระพิฆเนศนะครับแสดงให้เห็นได้ว่าในเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีกุมนั้นอิ่มหมีพีมันเลยทีเดียวนะครับจะมีโอกาสได้รับโชคลาภเงินทองอย่างสมบูรณ์พูนสุขมากเลยทีเดียวนะครับจะเกิดเหตุการณ์ต่างๆที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีกุมนั้นค่อนข้างที่จะมีความมั่งคั่งโชคดีและร่ำรวยอย่างแน่นอนนะครับ ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองหลักฐานบ้านช่องของชาวลัคนาราศีกุมคุณได้ไพ่พญายมราชและได้ไพ่พระพรหมฤาษีนะครับแสดงให้เห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยการเงินของคุณของชาวลัคนาราศีกุมที่ยังสะดุดอยู่ที่อาจจะรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือสิ่งต่างๆที่ผ่านพ้นมาอาจจะไม่ค่อยดีนักช่วงจังหวะเวลานี้กำลังจะเกิดโครงการใหม่ๆกำลังจะเกิดเรื่องใหม่ๆหากขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือนะครับให้บุญกุศลช่วยชี้นำจะทำให้ชาวลัคนาราศีกุมนั้นได้โชคลาภได้เงินฟุกๆได้เงินเป็นกอบเป็นกำหรืออะไรที่เคยผิดพลาดอะไรที่เคยต้องทำให้รู้สึกว่าติดขัดก็จะค่อยๆเริ่มดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับจะเกิดการเปลี่ยนแปลงจะเกิดการพลิกแพลงจะมีโอกาสใหม่ๆเกี่ยวกับช่องทางในการทำมาหากินเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับใครก็แล้วแต่ที่ทำงานทางด้านการต่างประเทศออนไลน์มีโอกาสนะครับมีโอกาสมากๆเลยที่จะทำให้ประสบความสำเร็จหากใครก็แล้วแต่ที่ทันยุคทันสมัยปรับตัวได้เร็วชาวลัคนาราศีกุมคนนั้นจะถือได้ว่าสามารถที่จะต่อยอดกับสิ่งที่ตัวเองทำหรือเปลี่ยนแปลงกับสิ่งที่ตัวเองเคยทำนั้นให้เกิดผลดีขึ้นได้นะครับในช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ยอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับอาจจะได้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่เรานับถือเนี่ยขอให้ความช่วยเหลือเกี่ยวกับในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองมากเป็นพิเศษเช่นเดียวกันนะครับจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาอยู่ที่บ้านทำให้คุณนั้นมีโอกาสที่จะได้ทำอะไรดีๆให้กับคนในครอบครัวจะช่วยส่งเสริมสร้างบารมีให้คุณนั้นมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับในเรื่องของญาติมิตรพี่น้องและบุตรหลานบริวารนั้นคุณได้ไพ่ความไม่เที่ยงและได้ไพ่พระโคนนทินะครับอยากจะบอกว่าช่วงนี้ในเรื่องของทางญาติทางพี่น้องนั้นอาจจะเป็นในการช่วยเหลือดูแลกันอย่างเป็นธรรมชาตินะครับเป็นในเรื่องของที่อาจจะมีการดูแลสุขภาพด้วยกันอาจจะมีการก็เรียกว่าไปมาหาสู่กันอาจจะมีการช่วยเหลือกันในฐานะคนใกล้ชิดในฐานะญาติมิตรพี่น้องกันซึ่งถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับเราอาจจะไปช่วยเขาเขาอาจจะมาช่วยเราก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงแต่ในเรื่องของบุตรหลานบริวารนั้นคุณมีโอกาสที่จะต้องเป็นผู้นำนิดสักนิดนึงหรืออาจจะต้องเป็นผู้ชี้นำสักนิดนึงนะครับไม่อย่างนั้นแล้วอาจจะเป๋ไปเป๋มาได้อยู่เหมือนกันนะครับในเรื่องของบริวารแต่ถ้าหากคุณ สามารถที่จะเป็นหลักได้แล้วเชื่อได้ว่าตัวเขานั้นก็จะสามารถที่จะยืนด้วยความแข็งแรงของเขาได้และตัวคุณนั้นก็จะเฝ้ามองความแข็งแรงความอดทนของเขาซึ่งเขานั้นจะสามารถที่จะเติบโตไปในทิศทางที่ดีเติบโตไปในความแข็งแรงไปในการช่วยเหลือได้เป็นอย่างดีบริวารของคุณนั้นก็จะมีน้ำอดน้ำทนจะอยู่ในสายตาของคุณที่จะทำให้คุณนั้นชื่นชมได้เลยปัญหาอุปสรรคของคุณตอนนี้คุณได้ไพ่เทพจันทร์นะครับบ่งบอกได้ว่าความลังเลใจของคุณเนี่ยอาจจะเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งความที่คุณใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอาจจะเป็นอุปสรรคแบบหนึ่งหรือแม้กระทั่งความที่จิตใจคุณไม่นิ่งจิตใจคุณไม่แข็งแกร่งจิตใจคุณไม่มุ่งมั่นก็จะเป็นอุปสรรคทำให้การงานการเงินของคุณนั้นลดลงหรือด้อยลงไปได้เช่นเดียวกันนะครับต่อไปเป็นในเรื่องของคู่ครองคนรักของชาวลัคนาราศีกุมกันบ้างนะครับชาวลัคนาราศีกุมคุณได้ไพ่โมลาเล็งเห็นได้ว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าหากใครที่ยังโสดอยู่อาจจะต้องระมัดระวังคนที่เข้ามาสักนิดนึงนะครับว่าเขาเข้ามาแบบดีหรือไม่ดีอย่างไรอาจจะต้องใช้เวลาในการศึกษาดูใจกันสักนิดนึงจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกุมแต่ถ้าหากใครมีครอบครัวหรือมีคนรักอยู่แล้วช่วงจังหวะเวลานี้อาจจะมีปากมีเสียงกันอาจจะมีความรู้สึกว่า เกิดความหวาดระแวงหรือไม่ซื่อสัตย์ต่อกันพยายามพูดคุยกันนะครับพยายามพูดคุยกันแล้วก็พยายามปรึกษาหารือปรับตัวเข้าหากันเชื่อได้ว่าทุกๆสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดสิ่งที่ไม่ดีนั้นก็จะลดน้อยถอยลงไปแต่ถ้าหากว่ายังมีทิฐิต่อกันยังรู้สึกว่าไม่น่าจะคุยกันได้หรือยังเมินเฉยต่อกันอาจจะทำให้ความรักนั้นมีปัญหาต่อกันได้เช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของสุขภาพร่างกายในช่วงนี้ก็อาจจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บธรรมดาทั่วไปนะครับอาจจะป่วยไข้หวัดปวดหัวปวดท้องซึ่งเป็นเรื่องปกติแต่ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรหนักเกินไปนั่นเองนะครับในเรื่องของความสุขความสมหวังคุณได้ไพ่หนุมานนะครับแสดงให้เห็นว่าช่วงนี้เนี่ยคุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นเป็นคนที่ทำงานหามรุ่งหามค่ำเป็นคนที่ขยันหมั่นเพียรชาวลัคนาราศีกุมโดยปกติก็จะเป็นคนในลักษณะแบบนั้นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าความสุขของคุณเนี่ยตอนนี้มันจะมาจากการที่คุณวิ่งหาเงินหาทองและเอาเงินเอาทองนั้นให้คนอื่นใช้อาจจะเป็นคนในครอบครัวลูกหลานอาจจะใช้กับบุปการีพ่อแม่หรือผู้มีพระคุณมีความสุขสมหวังที่สามารถที่จะจุนเจือและปกป้องดูแลและให้ความช่วยเหลือกับคนรอบข้างคุณได้เป็นอย่างดีนะครับในเรื่องของการงานอาชีพและลาภยศชื่อเสียงนั้นคุณได้ไพ่พระวิษณุกรรมและได้ไพ่พระรามแผงสอนต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีกุมในช่วงจังหวะในเดือนนี้นั้นคุณจะได้ริเริ่มอะไรใหม่ๆแน่นอนคุณมีเป้าหมายในชีวิตในการที่จะทำงานใหม่ๆหรือมีแนวทางใหม่ๆในการทำงานซึ่งมีโอกาสที่คุณนั้นจะได้ทำสูงเลยทีเดียวเพียงแค่ว่าคุณต้องมีจิตใจมุ่งมั่นและทำตามอย่างที่คุณมีเป้าหมายหรือวางกรอบแบบแผนเอาไว้คุณจะทำได้อย่างประสบความสำเร็จและมีแนวโน้มว่างานใหม่ของคุณนั้นจะริเริ่มก่อตัวอย่างมีรากฐานที่มั่นคงและจะทำให้คุณนั้นมีชื่อเสียงได้เป็นที่ยอมรับของคนหมู่มากนั่นเองนะครับดังนั้นโดยสรุปแล้วชาวลัคนาราศีกุมนั้นคุณได้ไพ่พระแม่คงคาจังหวะชีวิตของคุณในช่วงเดือนตุลานี้ชาวลัคนาราศีกุมถือว่าคุณมีจิตใจที่ดีนะครับมีจิตใจที่อบอ้อมอารีแล้วก็เป็นคนที่ฉลาดเป็นคนที่มีเสน่ห์ใครๆก็อยากจะใกล้ชิดใครๆก็อยากจะทำงานร่วมกับคุณหรือใกล้ชิดคุณอยากจะมาทำความรู้จักแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อยากที่บอกถือได้ว่าเป็นเดือนที่ดีเพียงแค่ว่าคุณจะต้องไม่ใจอ่อนเกินไปใจโลเลเกินไปหรือ ยอมคนอื่นมากเกินไปจนทำให้ตัวเองเดือดร้อนหรือไปช่วยเหลือหรือไปค้ำประกันอะไรนี่ต้องเป็นสิ่งที่ต้องห้ามเลยนะครับจะทำให้ชาวลัคนาราศีกุมนั้นไม่เกิดปัญหาในชีวิตในช่วงเดือนตุลาคมนี้อย่างแน่นอนอย่างน้อยที่สุดบุญบารมีหรือความดีที่คุณสะสมไว้จะส่งผลทำให้คุณนั้นมีโอกาสดีๆกับชีวิตเยอะแต่อย่าพลาดพลั้งด้วยใจอ่อนหรือใจโลเลของตัวเองแค่นั้นก็พอและนี่ก็คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมในเดือนตุลาคมนี้ครับ